มาดูสิ สี่เทวดาทำอะไรกัน โดยเฉพาะเทวดาวาฟเฟิล ไปอยู่ใกล้กับ อ่างเลี้ยงปลา ปลาตัวสีแดงๆวาฟเฟิล เสียวเสียวเสียว กินน้ำเฉยๆนะ อย่าไปกัดปลาเอาตรงนี้มั่งคั่ง เดินไปดมก้นเจ้าส้ม แล้วก็มัฟฟิน เอากินน้ำนะลูก วาฟเฟิลกินน้ำนะ กินน้ำเฉยๆเนอะอย่าไปกินปลา น้ำในถ้วยมีไม่กิน สงสัยตัวอะไรมันแดงๆ เอามาเล่นได้ไหม แม่ คุณตาเอามาเล่นได้ไหม กินน้ำเฉยๆนะ ดูเฉยๆนะ ห้ามกินปลานะ เห็นไหมปลาตัวแดงๆอยู่อะ เฮ้อเสียว นั่น เกาะคอปลา วันดีคืนดีก็เล่นกับกิ้งก่า ตบกิ้งก่าโดนกิ้งก่ากัดคืนปลาตัวแดงๆเลย นี่แหละชีวิตของวาฟเฟิล